สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายโจทย์ข้อการบ้าน สี่จุดสี่ นะครับ รถพ่วงบรรทุกดินมีมวล หนึ่งพัน กิโลกรัมวิ่งไปตามถนนที่เป็นคลื่นทรายมีแอมพลิจูด ห้า มิลลิเมตร ความยาวคลื่นทราย สี่ เมตรนะครับ ระบบช่วงล่างประกอบด้วยสปริงที่มีระยะ หดตัวสถิตนะครับ เนื่องจากน้ำหนักของรถพ่วงและดิน เท่ากับ สองจุดสี่ห้า เซนติเมตรนะครับ และตัวหน่วงมีอัตราการหน่วงเท่ากับ ศูนย์จุดสาม จงหากอไก่ ความเร็ววิกฤตที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของรถพ่วงนะครับ และแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้องขอไข่ แอมพลิจูดสูงสุดนะครับ คอควายแอมพลิจูดการสั่นของรถพ่วงเมื่อมีความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กกอไก่นะครับ ความเร็ว วิกฤตที่สภาวะสั่นพ้องนะครับ โอเมก้าเท่ากับ โอเมก้า n r เลยเท่ากับหนึ่งนะครับ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้า n square root k ส่วน m นะครับ เท่ากับ mg ส่วน xs ศูนย์นะครับ เท่ากับ g ส่วน xs ศูนย์นะครับ m ตัด m เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ห้า เท่ากับ ยี่สิบ เรเดียนต่อวินะครับ จากความสัมพันธ์ของคลื่นนะครับ V เท่ากับ F lambda นะครับ เท่ากับโอเมก้าแลมดาส่วนด้วยสองพาย เท่ากับ สองพาย เท่ากับ สิบสองจุดเจ็ดสาม สี่ห้าจุดแปดสาม ครับ หาแอมพลิจูดนะครับ ณ สภาวะสั่นพ้อง x ส่วน y เท่ากับ หนึ่งบวกสองเซตา r กำลังสองนะครับ X resonance นะครับ เท่ากับ ห้า มิลลิเมตร คูณกับ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วนด้วย square root นะครับ หนึ่งลบหนึ่งกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย สองคูณศูนย์จุดสามคูณหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ เก้าจุดเจ็ดสอง เมตรนะครับ ขอไข่ แอมพลิจูดสูงสุดนะครับ R max เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งบวก แปด ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง โดยเซต้ามากกว่าหนึ่งนะครับ R max เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณศูนย์จุดสาม หนึ่งบวกแปดคูณศูนย์จุดสามทั้งหมดยกกำลังสอง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง เท่ากับศูนย์จุดเก้าสาม X max เท่ากับ ห้ามิลลิเมตร หนึ่งบวกสองคูณศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเก้าสามทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งลบศูนย์จุดเก้าสาม กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองบวก สองคูณศูนย์จุดเก้าสาม ศูนย์จุดเก้าสาม เท่ากับ เก้าจุดเก้าเจ็ด เมตรนะครับ เมื่อรถ วิ่ง ด้วย ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ R เท่ากับ R เท่ากับ W โอเมก้าส่วนโอเมก้า N นะครับ เท่ากับ W ส่วน V N เท่ากับ แปดสิบส่วนสี่สิบห้าจุดแปดสาม เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ X เท่ากับ คูณด้วย square root หนึ่งบวกสองคูณศูนย์จุดสามคูณหนึ่งจุดเจ็ดสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนหนึ่งลบหนึ่งจุดเจ็ดสี่ทั้งหมดยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับสองคูณศูนย์จุดสาม หนึ่งจุดเจ็ดสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สามจุดหนึ่งเจ็ดมิลลิเมตรครับ ขอบคุณครับ